โอ้โหคิดถึงลูกทำไงดี นี่มันก็เย็นแล้ว ป่านนี้ลูกต้องนั่งดูไก่แล้วลูกไก่ออกมาเดิน เราก็ตักน้ำอาบน้ำให้ลูกเนาะ ตอนนี้ลูกอยู่กับใครวะเนี่ยทำไงดี
อืม
นึกในใจ เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหประสาทเสียทุกวันเลย
ภาพที่จำได้ก็คือตอนเย็นๆนี่ชอบพาลูกมาดูไก่
ไม่พาลูกมานั่งอาบน้ำ
อ๋อ
แล้วลูกก็จะนั่งดูอย่างเงี้ยกุ๊กกุ๊กไก่มาแล้ว นั่งมองเล่น
อ๋อ
เราก็นั่งมองลูกอย่างนี้เราก็ตักน้ำแล้วก็ราดให้ถูตัว แล้วก็เอาถ้วยจานโบราณมานั่งบดครกบดกล้วยให้ลูก
อ๋อบทก็อ๋อ
นั่งบดกล้วยให้ลูก
ตั้งชื่อลูกว่าอะไรนะ
อัน ก็เรียกเป็นอย่างนี้ไง บางวันเรานั่งบดข้าวอย่างเงี้ย แล้วลูกก็นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง ลูกก็ทำอย่างเงี้ยนอนคว่ำอย่างนี้แล้วแหงนขึ้นมาอย่างเงี้ย เฮ้ร้องไห้ พอลูกร้องไห้เราบดกล้วยอยู่เราก็บอกว่า จ๊ะเอ๋ พอบอกว่าเฮ้ยิ้มใหญ่เลย แล้วเราก็นั่งบดกล้วยอีกมันก็ร้องแง่อีกพอเราเงยหน้ามาบอกจ๊ะเอ๋มันยิ้มใหญ่เลยพอดีย่ามันเดินมาเห็น ลูกย่ามันเลยคิดว่าชื่อจ๊ะเอ๋มันก็เลยเรียกจ๊ะเอ๋
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาไง